นกน้ำเพลินตา สมิหลาเพลินใจ เมืองใหญ่สองทะเล เสน่ห์สะพานปลา ศูนย์การค้าแดนใต้ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เรามาเรียนเรื่องคำขวัญ คำขวัญเป็นถ้อยคำที่แต่งขึ้นเพื่อเตือนใจ หรือเชิญชวนให้ผู้อ่าน หรือผู้ฟังยึดเป็นแนวทางในการปฏิบัติ หลักการเขียนคำขวัญ 1. เป็นข้อความสั้น กะทัดรัด มีความหมายลึกซึ้ง 2. ใช้คำตั้งแต่สองคำขึ้นไป แต่ไม่ควรเกิน 16 คำ 3. แบ่งเป็นวรรคได้ตั้งแต่ 1 ถึง 4 วรรค 4. เขียนให้ตรงจุดหมาย 5. แบ่งจังหวะสม่ำเสมอ 6. เล่นคำทั้งเสียงและสัมผัส หรือการซ้ำคำ ช่วยให้จำง่ายขึ้น เช่น เด็กดีเป็นศรีแก่ชาติ เด็กฉลาดชาติเจริญ เล่นคำว่าเด็กและคำว่าชาติ ขับเร็วชิดขวา ขับช้าชิดซ้าย เล่นคำว่าขับและคำว่าชิด 7. เป็นคำตักเตือนให้ปฏิบัติในทางที่ดี ตัวอย่างคำขวัญ มีคุณธรรมนำใจ ใช้ชีวิตพอเพียง หลีกเลี่ยงอบายมุข ความรู้คู่คุณธรรมนำสู่อนาคต อ่านหนังสือวันละนิด ชีวิตจะก้าวหน้า ปลูกจิตสำนึก ปลูกต้นไม้ ช่วยเมืองไทยให้ร่มเย็น เมื่อนักเรียนเข้าใจเรื่องคำขวัญแล้ว ให้นักเรียนทำในแบบฝึกหัดที่ 9